เก็บไปกิน เป็นการถนอมอาหารเก็บไว้กินได้นานนะคะ ก็มากินกับ ไปเตรียมเครื่อง เครื่องเคียง มีหอมมีกระเทียมมี หมูสับ มีพริกมีมะเขือเทศ ชอบอะไรที่เป็นเส้นๆสดน้ำร้อนๆ สะเดาลวก เป็นบานแบบนี้มันจะหวาน มันจะมันๆนะคะ ชอบกินสะเดา นี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ต้มเส้นเนื้อเปื่อย สะเดา สุดท้ายก็ล้างข้าวปาก ของหวานนะคะ พี่น้องกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ นี่ค่ะ สะเดาลวก เป็นบานแบบนี้มันจะหวาน มันจะมันๆนะคะ ชอบกินสะเดา นี่ค่ะ ปลาร้าทรงเครื่อง ก็จะได้มาเป็นปลาร้าทรงเครื่อง มันจะหอมเอาไปลนไปคั่ว ความสุกแล้วก็มาผสมกับปลาร้านะคะ ปรุงรสทำให้สุก มันก็ได้เนื้อปลาร้า ปลาร้าแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งรอไว้ให้มันเย็นนะคะ นี่ค่ะ ปลาร้าทรงเครื่อง นี่ค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องเครื่องเทศนะคะ เพราะว่าเราใส่กระเทียมใส่หอม ใบมะกรูด นี่ค่ะ ปลาร้าทรงเครื่อง แต่อะไรออกเอาแต่เนื้อมัน รอให้ ให้มันเย็นเสร็จพักไว้ก่อนนะคะทีนี้ก็ นี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ต้มเส้นเนื้อเปื่อย นึ่งสุกเสร็จแล้วรอให้มันเย็นแล้วก็แกะก้าง นึ่งสุกเสร็จแล้วรอให้มันเย็นแล้วก็แกะก้าง สะเดา นี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ต้มเส้นเนื้อเปื่อย ก็จะได้มาเป็นปลาร้าทรงเครื่อง มันจะหอม แซ่บ มีอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ต้มเส้นเนื้อเปื่อย สุดท้ายก็ล้างคาวปาก ของหวานนะคะ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันค่ะจ้า วันนี้กินกับน้ำพริก ปลาร้าแต่อะไรออกเอาแต่เนื้อมัน รอให้ ให้มันเย็นเสร็จพักไว้ก่อนนะคะทีนี้ก็ นี่ค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องนี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ต้มเส้นเนื้อเปื่อย มันก็ได้เนื้อปลาร้า ล้างแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งรอไว้ให้มันเย็นนะคะ แซ่บ มีอีกอย่างหนึ่ง ก็จะได้มาเป็นปลาร้าทรงเครื่อง มันจะหอม แซ่บ ผมมีอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ นี่ค่ะ เราก็ได้เนื้อปลาร้า ปลาร้าแล้วก็เป็นนึ่ง นึ่งเราไว้ให้มันเย็นนะคะเครื่องเทศนะคะ เพราะว่าเราใส่ กระเทียมใส่หอม ใบมะกรูด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลาร้าทรงเครื่อง นี่จ้าพี่น้อง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลาร้าทรงเครื่อง นี่จ้าพี่น้อง เก็บไปกิน เป็นการถนอมอาหารเก็บไว้กินได้นานนะคะ ก็มากินกับ เอ็ด มือใบมะกรูด นะคะพวกนี้ก็สับ สับสับสับให้ละเอียดนะคะ แต่อะไรออกเอาแต่เนื้อมัน รอให้ ให้มันเย็นเสร็จพักไว้ก่อนนะคะทีนี้ก็ แซ่บ ผมมีอีกอย่างหนึ่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลาร้าทรงเครื่อง นี่จ้าพี่น้อง เอ็ด มือใบมะกรูด นะคะพวกนี้ก็สับ สับสับสับให้ละเอียดนะคะ พี่น้องกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ นี่ค่ะ เครื่องเทศนะคะ เพราะว่าเราใส่ กระเทียมใส่หอม ใบมะกรูด ผักเดาลวก มันบานแบบนี้มันจะหวาน มันจะมันๆนะคะ ชอบกินสะเดา เราก็ได้เนื้อปลาร้า ล้างแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งรอไว้ให้มันเย็นนะคะไปเตรียมเครื่อง เครื่องเคียง มีหอมมีกระเทียมมี หมูสับ มีพริกมีมะเขือเทศ นึ่งสุกเสร็จแล้วรอให้มันเย็นแล้วก็แกะก้าง จะได้ลดเบาหวาน นี่ลดเบาหวานแล้วก็ ล้างไขมันไปในตัวนะคะ เอ็ด มีใบมะกรูด นะคะพวกนี้ก็สับ สับสับสับให้ละเอียดนะคะ สะเดา มาค่ะพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันค่ะจ้า วันนี้กินกับน้ำ